ข้อบกพร่องที่มักพบในการตรวจประเมินไม่ว่าจะทำระบบ ไอ เอส โอ เก้าพัน หรือระบบอื่นๆ สวัสดีครับ วันนี้ผมนำทุกท่านมาชมบรรยากาศของเกาะหลีเป๊ะอีกครั้งหนึ่งครับนะครับ กับคำถามที่ว่า ในการตรวจประเมินแต่ละครั้ง ทุกๆท่านคงได้รับคาหรือข้อบกพร่องในเรื่องเครื่องมือหลุดดิวหรือเลยกำหนดวันสอบเทียบนะครับ ดังนั้นแล้วเราจะมีแนวทางแก้ไขกันอย่างไรนะครับ มาเรียนรู้กันนะครับ วันนี้ถ้าเราโดนคาจากผู้ตรวจประเมินเรื่องเครื่องมือหลุดดิว เราต้องดำเนินการดังนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง เราต้องเข้า เอ็น ซี ก่อนนะครับ วิเคราะห์หาสาเหตุ แนวทางแก้ไขและป้องกัน อย่าให้มันเกิดซ้ำนะครับ ต้องเข้า เอ็น ซี ทุกครั้งนะครับ เมื่อเครื่องมือหลุดดิว ต่อไปข้อสองก็รีบนำส่งเครื่องมือที่หลุดดิวไปสอบเทียบทันทีนะครับ ในช่วงที่เครื่องมือของท่านหลุดดิว ห้ามนำใช้เครื่องมือตัวนั้นเด็ดขาดนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะใช้เครื่องมือที่หลุดดิวนั้น เราต้องทำอย่างไรได้บ้าง ถึงจะใช้งานเครื่องมือตัวนั้นๆได้ต่อไประยะหนึ่ง โปรดติดตามตอนต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามทุกๆช่องทางของผมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube เว็บไซต์ และช่องทางอื่นๆ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ